ค่ะ ฝนยังไม่ตกแต่มีความร้อนรุ่มมากๆเลย ตัวเท่าไหร่ค่าขนมแต่ละตัวไม่เท่ากัน ทักในกล่องข้อความหาแม่หมอตรงนี้นะ อยากดูผู้หญิงพิมพ์ผู้หญิงขึ้นมาก่อน เดี๋ยวแม่หมอรีวิวผู้หญิงให้ดู แล้วดูว่าตัวเองถูกใจชอบไหม ถ้าชอบก็จำชื่อน้องแล้วทักแชทหาตรงนี้ หรืออยากได้ผู้ชายก็พิมพ์ผู้ชายขึ้นมานะคะ ตัวไหนก็ได้ค่ะ เล็งดูเลย เล็งดูเลย มา อุ้ย เอามาลูกมา เดี๋ยวแม่หมอเริ่มกันที่ตัวไหนดี มาเริ่มกันที่พี่ตัวใหญ่ดีกว่า เมื่อกี้สีขอฝนตกดีใจด้วย หว่านปุ๋ยซะ <laughs> ดีใจด้วยหว่านปุ๋ยซะอ่ะแม่หมอเริ่มกันที่ตัวนี้นะคะ เด็กชายโลลอย คนถามมาเยอะมาก แต่ไม่มีใครเอางงมาก เห็นลูกค่อยแล้วแบบอุ้ยทำไมน้องหน้าดุจังเลย ใช่ ที่โลลอยน้องหน้านิ่งหน้าเข้มมากนะคะ แต่ไม่ได้ดุไม่ได้กัด เพราะว่าน้องเป็นเฟรนช์บูลด็อกแท้ๆ จะไม่มีจีน จะไม่มียีนของความดุนะแม่ จะมีแต่ยีนของความมึนค่ะ ความมึนกับความดุบ่ซ้ำกันเด้อพี่น้องจ๋าอ่ะใครถูกชะตาตัวนี้นะคะ พี่ใหญ่ของค่อยสามเดือนแล้ว วัคซีนลงให้ครบหมดแล้ว ปีนี้ไม่ต้องฉีดวัคซีนแล้วค่ะ รอฉีดวัคซีนอีกทีปีหน้าเลยอ่ะใครชอบตัวใหญ่ๆ พร้อมใช้งานคุณแม่จ๋า คุณแม่พิมพ์โลลอยนะ อุ้ยย่าเห็นอยู่ ย่าเห็นอยู่แม่ นั่นผู้ใดกัดหำน้อง ผู้ใดกัด โอ้ย ผู้ใดกัดหำอะโลลอย นั่น มาแป๊บเดียวแค่นั้นแหละกัดหำอะโลลอย โอ้ย มุนอุยปุยปานเจยานียะทะยะแทะเท้าเห็นบอต้องโดนตีด้วย ถ้าไม่โดนตีนะจะไม่รู้เรื่องเลยทีเดียวอ่ะคุณแม่วันนี้มา มาไม่ทันเที่ยง ใครพักเที่ยงแล้ว เข้างานแล้วก็ฝากกดแชร์ไว้นะคะ ใครชอบตัวไหนคอมเมนต์ขึ้นมาได้เลยอ่ะแม่มอเริ่มกันที่พี่โลสลอยนะคะ เพศผู้ เพศผู้ตัวใหญ่สั้นคู่ลู่เลยแม่สีน้องเข้มนะคะ น้องเป็นสีบลูแทน สอบบอแนวหนีสัวเร็วๆเด้อ อ่านอ่านอ่านอีหยังก่อนเงินดิจิตอลเขาเขาเงี้ยงพี่น้องผู้ใดเงินเขาแล้วฮะบ้านไหนเข้าแล้วบ้างไอ้ดิจิตอลเขานั่นน่ะ ดู อามารับได้เลยค่ะ ใครอยู่ใกล้ๆแม่หมอนะ สามสี่กิโลใช้ได้ใช่ไหม มาเอาเลยพี่โลสลอยค่ะ เพศผู้นะจ๊ะ ตาออกสีน้ำตาลนะคะ เป็นตาแบบตาลูกแก้วนะคะ ไม่ใช่ตาดำธรรมดา เพราะน้องคือสีบลูแทน ผู้ใดถึงใจบาโลสลอยเด้อแม่เด้อเบอร์สีผิวเข้มๆค่ะ มือใหญ่แขนขาสั่นแบบนี้เด้อสัว จำชื่อโลสลอยค่ะ แล้วจิ้มเข้าไปที่ตรงนี้ด้วย เออปักหมุดให้บันนี้เด้อ ปักหมุดให้ด้านล่างนะคะ คุณแม่ทักหาแม่มอได้เลย อโรรอยกลับบ้าน อโรรอยกลับบ้านเลยแม่ แม่มีราคาเบาๆไหม เบาแต่ละคนไม่เท่ากัน แม่ลองทักเข้าไปในเพจดู ทักเข้าไปในเพจว่าแม่เบาเท่าไหร่ หรือคอมเมนต์ขึ้นมานะ เข้ามาเข้ามาได้เลย แม่คอมเมนต์ขึ้นมาได้เลยว่าเบาของแม่คือเท่าไหร่ แม่มีงบเท่าไหร่ คอมเมนต์ขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวแม่มอจะชี้แจงให้หน้าไลฟ์สดว่ามีไหม ถ้ามีอ่ะจะได้ตัวไหน อ่ะ มาคอมเมนต์ขึ้นมาได้เลย ต่อไปคุณแม่จ๋า ตัวไหนดี ตัวไหนดี เอาผู้ชายก่อนเดี๋ยวมอไล่เรียงผู้ชายไปก่อนนะคะ ฝากกดแชร์ขอหัวใจให้ด้วย แม่ตุ๊กตาเมื่อไหร่จะมารับน้อง สวัสดีค่ะแม่น้องหกเดือนสิบแล้วอุ้ยเลิศค่ะคุณแม่เมื่อไหร่จะมารับน้องเพิ่มเร็วๆน้องเหงาแล้วมารับน้องเพิ่มอ่ะต่อไปไปที่ลูกชายค่ะลูกชายลูกชายตัวนี้เลยอุ้ยโตขึ้นเยอะเลยเนาะดูสิตันขึ้นเยอะเลยตั้งแต่วันนั้นที่ลงไลฟ์สดวันแรกกันยังเห็นน่ารักจุ๊บปุ๊บอยู่เลยตอนนี้โตอืมโตขึ้นเยอะเลยคันแค่จังเลยคันแค่จังเลยอุ้ยดูดูพุงพุงแน่นมากแม่โอ้โห คันเขียวลูกได้สูงอืมอ่ะ ตัวนี้ค่ะตัวนี้เด็กชายเด็กชายก่อนบะอาก่อนสูบนตลาดคูรูอยู่แน่ นับวันยิ่งคูรูขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะค่อยดูไลฟ์ทั้งกลางคืนและกลางวันค่อยมักบักอ้วนเดี๋ยวใส่บักอ้วนมาเบิงไห้บักอันพอใหญ่เสียวิโกเบิงแน่ แล้วเร็วเออเห็นบอกไปที่ไม่เห็นดากมาเลยสินะโซ่ดากละดากไม่ขี่มากบ่เนาะสูบ่แน่ใจเด้อเบิงหูดากเบิงหูดากบ่ดำมันบ่ เยี่ยม <laughs> เดินโซ่ดากไปโซ่ดากมาบักอาอ้วนนี่กินตุ๊กตาตุ๊กตุ่นอ้วนมานั่งข้างหน้า มานั่งข้างหน้าตรงนี้นั่งหล่อๆตรงนี้เออนั่ง นั่งลงนั่งลงแล้วก็โผล่หน้าไปทางนู้นโผล่หน้าไปนู้นโผล่หน้าไป ขั้นเขียวนั่นสิมันเล่นงับหัวหน่องเลยบ้านี้นั่งลงนั่งลงนี่ตัวเต็มที่นะคะ feel ประมาณนี้แหละอาจจะตัวเล็กกว่าอ้วนนิดนึงเพราะอ้วนนี่ไม่ใช่หมาธรรมดาแล้วเป็นควายแล้วเนี่ยเกิดจะเหมือนควายน้อยแล้วแม่อ้วนอ่ะ อ่ะใครใครชอบใครชอบตัวนี้นะคะแนวสั้นๆตันๆโอ้ย แนวตันๆสั้นๆนะคะเพศผู้จ้าเบิ่งติล่ะอู้เห็ดหนาอูยูยูค่ะเห็ดหนาอูยูยู บักอันนี้ซื้อว่าบักอา อากอนเด้อแม่เด้อเร็วๆพี่น้องเว้าหลายมือเลยอากอนสูหนาฮักแห้งสุยไปสุยมาอยู่ป้านก้าอันจ้องไก่น้อยเบิงอู้ยอูยูยูค่ะเบิ่งหนาใกล้ๆยากัดจากแม่เด้อเมื่อคืนกัดจากแม่แม่กลมแบบนี้แล้วกัดจากแม่สูบง หน้าเป๊ะเป็ดมาก ตัวสั้นผิวแน่นแบบนี้น้องคือสีครีมนะคะ ตาสีดำสนิทค่ะหน้าบูดอุยุแบบนี้แม่หูตั้งกำลังดีอุ้ยน่ารักแห้ง น่ารักแห้งนั่นผู้ใดขี่ ผู้ใดขี่ผู้ใดขี่ให้แม่เบาในเถอะลูก จะแม่น ให้แม่เบาแน่อย่าขี่หลาย อย่าขี่โพดขี่โพดลูกเอ้ย อ้าว โอ้ย ได้ไปแล้วสองหนุ่มนะคะยังเหลืออีกหลายหนุ่มเด้อเดี๋ยวแม่มอเสียหายไปเบิงที่ละเรื่องที่ละล่าพี่น้อง เศรษฐกิจกำลังดีเพราะประเทศเรามีนายกแล้วนายกทักษิณก็มา นายกหยางสูแล้วคือหยางก็หญิงนายก พ่อใหญ่เศรษฐาพ่อใหญ่เศรษฐากะมาพี่น้องอุ้ยเตรียมซื้อบ้านเลยที่นี่เพิ่นว่าอย่างเราสิเฮ็ดบ้านขาย <laughs> เด้ออ่ะต่อไปอีหมวยอีหมวยบ่ทันนอนพี่น้องนี่อีหมวยอยู่นี่ อีหมวยยังไม่นอนยังบ่ทันเด้อยังไม่นอนอืมอีหมวยอีหมวยตัวนี้ลูกสาวนะคะอย่าไปจกกะละมังถัง ไปลูกชายก่อนลูกชายยังไม่หมดพี่ก้อนไปแล้วพี่ โลลอยไปแล้วต่อไปบักอาอีหยังก็สู บักอากระทิ่งกระทิ่งนี่เด้ กระทิ่งมาแล้วครับนายกส้มหล่นแม่มอวาสันว่ากระซางหัวเราหรอกสูปล้นเขาไม่เรียกว่าเลือกตั้งหรอกเขาเรียกว่าปล้นค่ะ อ่าปล่อยแล้วไปซางเล่าอีกสี่ปีข้างหน้ามึงสิได้หูกัน <laughs> อีกสี่ปีข้างหน้าเราจะได้รู้กันเตรียมตัวไว้พี่น้องค่ะส้มทั้งแผ่นดินนะคะอ่ารอบนี้เอาหมาไปก่อนกว่าจะถึงสี่ปีเราต้องฮิวใจตัวเองอย่างมากมาย แม่บอสูอกหักรักขุดตุดเมื่อนมากบักยางคักบักยางเนี่ยกว่าจะถึงสี่ปีนะคะเราต้องมีชีวิตอยู่ไม่งั้นคะแนนเสียงมันจะหายนะคะเอออันอันไหนเห็นละมวนฝ่อเฮ็ดพี่น้องคะอยากเลี้ยงหมาฝ่อเลี้ยงเลยผัวบ่ให้เลี้ยงเปลี่ยนผัวใหม่จบกันไป เอ็นมาขึ้นตอกตอกใหม่แน่อ่ะต่อไปพี่ตัวนี้ค่ะพี่เสือ พี่เสือตาไซบีเรียนแม่ให้ดูตาใกล้ดูตาเห็นไหม ดูอยากได้พี่อ้วนอย่าอยากได้เนี่ยถึงเป็นไปบ่ได้ คือจังเขาว่าแหละอย่ามาอยากได้พี่ธงพิธาเป็นนายกเป็นไปไม่ได้เขาว่านั่นน่ะถูเออเขาต้องอยากได้แนวที่สวเขาว่า เขาอย่าอยากได้แนวที่มันเป็นไปบ่ได้ อยากได้พี่อ้วนว่าสั่นมันเป็นไปบ่ได้ แม่ดูตาค่ะดูตาใช่ไหมแอดเห็นดวงตาไหมเห็นตาสีฟ้าไหมดูอุ้ยไอเสือนะคะตาสีฟ้าสวยสะกดหมดมนตามากแม่ น้องเป็นสีเมอร์แทนเพศผู้เปลี่ยนเอฟเฟกต์ให้ใหญ่มันแดง เออนี่ดูดูด้านหลังค่ะสีเมอร์แทนจับจับแบบนี้สอบมาสูผู้ใดสอบบักอันนี้เด้อสูตากะสวยผิวกะสวยค่ะน้องชื่อว่าเด็กชายเด็กชายกระทิ่งค่ะ บักอากะทิ่งพี่น้องแม่พิมพ์กระทิงเข้าไปในกล่องข้อความหาแม่มอได้เลยนะคะค่าขนมอยู่ในช่องแชทเดี๋ยวพิเศษรวมส่งให้ทุกจังหวัดห้าโมงเย็นนี้มีเที่ยวรถเดินทางได้เลยอ่ะเร็วๆไวๆค่ะ เร็วๆไวๆนะคะพี่กระทิงเดี๋ยวยังเหลือออนิว มาออนิวให้กันพี่น้องค่ะมาออนิวให้กันนั่นอ้วนมานั่งอ้วนมานั่ง อ้วนนั่งมาใกล้ๆออนิวนี่มันนี่แม่มอไปฉีดวัคซีนให้แล้วเห็นบ่ จูปุค่ะเล็กๆมากน้องตัวเล็กมากนะคะตัวนี้เป็นไซส์แบบถ้วยป่นเลยอะถ้วยป่นได้เลยใครชอบกินป่นชอบกินน้ำพริกแม่ หมาตัวเล็กๆแบบนี้ได้ไหม เบิง อู้ยออนิวพี่น้อง ออนิวเขาจะเป็นน้องที่สุดนะคะเขาก็เลยจะสู้แรงพวกพี่ๆพวกพี่ๆไม่ได้ก็จะมีแอบหลบแอบเลี่ยงบ้างนะจ๊ะอย่าว่าน้องอู้นะ อะใครถูกใจน้องออนิวแม่จ๋าขอหัวใจให้น้องหน่อยค่ะ ขอหัวใจให้น้องหน่อยน้องออนิวจากเพศผู้นะจ๊ะ เดินทางได้เลยทั่วประเทศนะคะแม่มอมีรถขนส่งส่งให้ทั่วประเทศเลยอยู่จังหวัดไหนอุ้ย อยู่จังหวัดไหนบอกได้ ไม่มันตกอุ้ย เออว่าคือเลยไม่นี่สูว่าคือเลยไม่นี่อืมปกติเล่นเลยอ่ะต่อไปต่อไปแล้วก็ไปต่อไหนดูตัวไหนคะ ไหนดูตัวไหนเพิ่มเติมคะคอมเมนต์มาได้เลยกว่าจะรอดสี่ปีจะอยู่ให้ได้เด้อโควิดก็รอดมาแล้วเออได้อยู่ดอกพี่น้องคือโยขนาดโควิดก็ยังรอดมาแล้วแต่ซ้ำนายกสี่ปีหนึ่งอยู่ได้อยู่แล้วแหละแมนบอพญาวีโกแล้ววะคือสิอันอ่านตั้งใจน้องอายเนาะเออสีขอนมีเหล่าโทษหลายอยู่ไหนสีขอนมีเหล่าโทษหลายอยู่เปกมันลงไปออกออกไปไกลๆลูกอุ้ยลูกกระเด้นลูกกระได้ลูกกระวุ่นลูกกระวายแม่ก็เจ็บจากอุ้ยนางลงเลยเจ็บตลอดเลยวะอุ้ยตัวใหญ่ชื่อตัวใหญ่ชื่อเด็กชายโลสลอยจ้ะน้องตัวใหญ่ตัวนี้ชื่อโลสลอยจ้ะเดี๋ยวจะให้ดูนะเออมีคนมีคนแบบเล็งโลสลอยไว้มากๆเลยหลายคนมากๆคุณแม่ใครเห็นถูกใจนะคะเนี่ยไม่ต้องลุ้นเลยว่าโตไปแล้วจะเป็นแบบไหนไม่ดูตัวนี้ดูแขนค่ะแขนเตี้ยๆพุงหย่อนๆยางลากดิ้นไปเลยพี่น้องขาเบิงแผ่นหลังนะใหญ่เอสเป้เลยแม่ดูข้างๆก็เห็นแล้วย้วยยุบยับมากน้องเนื้อแน่นเนื้อตันนะคะดูหัวค่ะบ่มีหนาย่าวหนายืนเด้อค่ะบ่มีหนายืนหนาย่าวค่ะเป้เอ็ดเป็ดจ้ะก็แต่กบอ่ะตัวนี้ชื่อโรสลอยนะคะแม่มอพิเศษค่าขนมให้เบาหวิวเลยแม่จ๋าสีแบบนี้ตาสวยๆหุ่นแน่นๆแบบนี้ค่าขนมนะที่อื่นอ่ะอย่างสูงตัวนี้สามเดือนค่ะแม่พร้อมเดินทางได้เลยค่ะแม่มอลงวัคซีนให้แล้วถ่ายพยาธิให้แล้วกินดีขี้ง่ายกินดีขี้ง่ายเลยตัวนี้ใครที่ไม่เคยเลี้ยงพันธุ์นี้มาก่อนถ้าเอาตัวเล็กไปกลัวว่าจะเลี้ยงไม่รอดแม่รุ่นนี้คือพร้อมใช้งานถูกใจใช่เลยพิมพ์โลสลอยเข้าไปนะอีแม่ที่อยู่ในบ้านต๊อกต๊อกจิ้มตรงนี้นะคะจิ้มลิงก์ที่อยู่ใต้รูปโปรไฟล์ตรงนี้ทักหาแม่มอเอาโลลอยกลับบ้านค่ะเอาโลสลอยกลับบ้านได้เลยนะคะลูกเล่นอะไรกันโอ้ยลูกเล่นอะไรกันอ่าตัวต่อไปแมวจะไหนเอ่ยแม่ดึงเสื้อแล้วช่างหัวมันค่ะแม่อีแม่ทับทีมสวยสวัสดีค่ะมาเด้อผู้ใดสิเบิ่งตัวใดอย่ามั่วงุ้มยิ้มอยู่พี่น้องหมดแต่งุ้มแต่ยิ้มหมดแต่กงแต่กักอยู่ไม่ได้เลี้ยงนะคะของดีของสวยไม่ได้มีให้ทุกวี่ทุกวันวานเอ้ยเล่นอีหยังเล่นเสือเล่นพาละแอดเอ้ยปักห้านี่บอกให้มันมานั่งอยู่เฉยๆซีดีแต่ใส่เสื้อให้มันนะมานั่งตรงนี้มานั่งนี้มานั่งนี่มึงเออนั่งอยู่บนนี้ปึ๊บนี่นั่งปุ๊บนี้นั่งปุ๊บเดี๋ยวนี้ปุ๊บเดี๋ยวนี้ยาบอกนี่ก็ตบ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 นั่งเลยซื่อนั่งเลยซื่อเฉยๆเลยอ่ะต่อไปว่าตัวไหนว่าแม่มอนยังไม่ได้โชว์วะเนี่ยลูกชายลูกสาวลูกสาวไปแล้วอ่ะต่อไปจะให้ดูอีเสืออีเสือค่ะเดี๋ยวจะให้เบอร์อีเสือเด้อวังนึงให้เบอร์อากระทิ่งไปแล้วต่อไปจะให้ดูอีอีเสือสีเมอร์เนี่ยแม่มอจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยมีให้ดูบ่อยๆนะคะเพราะว่าแม่มอมีแม่พันธุ์สีเมอร์น้อย เออ อ่า นี่ตัวนี้ อีนางเสือค่ะ ลูกสาว สีตาหรือว่ามันหน่วยตาเด้อ มองเข้าไปที่หน่วยตาค่ะ มันจะเป็นตาสีฟ้าแบบไซบีเรียนแบบนี้ น่ารักจ้าบมากแม่ ตัวเล็กมาก วัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นตัวเล็กๆแบบนี้คือน้องอายุพร้อมย้ายบ้านแล้วนะคะ ดู นี่ตัวเล็กๆกลมๆ แข็งแรงขนาดพี่น้อง ดึงหูบักอาอ้อนิ้วดีคืออย่างนี้ อ่ะ แม่ถูกใจตัวนี้นะ พิมพ์เด็กชาย เด็กสาว เด็กสาวอีเสือ พิมพ์อีเสือด้วยค่ะ พิมพ์ว่าอีน้องเสือเข้าไปในกล่องข้อความหาแม่มอนะคะ ได้ตัวนี้กลับบ้านไปหยอกหน่อยเนาะ น่ารักจุบุคูเบิ่งจ้ะ เบิ่ง อุ้ย น่ารัก น่ารักจังเลยค่ะ อ้าว ได้ไปแล้วเสือไปแล้ว ต่อไปสีครีม ลูกสาวมือขึ้นเพิ่นไห้ล่ะไห้ล่ะแม่ใหญ่นั่นอยู่ไสวะ แม่ใหญ่กรกนกอะไรสักอย่าง แม่ข้าวแตน แม่ข้าวแตนยังอยู่ไหมเนี่ย กี่ใบเทาคะ ค่าขนมขอโทษจริงๆนะ หน้าไลฟ์สดไม่มองไม่สะดวก พูดไม่ได้ อย่าใช้คำว่าไม่สะดวกเลย มันพูดไม่ได้ มันจะโดนบล็อก เออ ให้จิ้มเข้าไปที่ลิงก์ที่อยู่ใต้ช่องโปรไฟล์นี้นะคะ แอดเข้าไปเจอบ้านสีนี้ จะเจอบ้านสีนี้แล้วทักหาแม่มอได้เลย ส่วนนี้แม่ที่อยู่ในเพจนี้ทักเข้าไปในกล่องข้อความที่เดียวอยู่แล้วเนาะ เออ ได้ของดีกลับบ้านแน่นอน ใครทักไม่เป็นอย่าเพิ่งเลี้ยง <laughs> อย่าหาว่าบูลลี่เลย ใครทักไม่เป็นอย่าเพิ่งเลี้ยงนะคะ ทักเลยทักเลยค่ะแม่มันมีช่องทางการติดต่ออยู่เท่านั้นแหละ อ่า ต่อไปจะให้ดูอีหมวยกันบ้าง ดูสิ เด็กหญิงขาวสวยหมวยเอ็กเซ็กซี่ ขยี้อะไรเอ่ย ขยี้ใบท่อมเหรอลูก อ้วนเดินหาแต่ของดื้อนะ เดินหาแต่ของดื้อนั่งลง อุ้ยบักอันนี้ แล่นหาแต่แนวดื้อๆเดี๋ยวเกินไม่ให้ออกไลฟ์สดเลย เออ ไม่ออกไลฟ์สดเลยนะ พอไม่ให้ออกไลฟ์สดนี่ไม่ได้ค่าคอมเลยนะ ไม่ได้กินเลยนะ ไม่ได้ใส่เลยนะ เสื้อหล่อๆน่ะ อุ้ย กี่ใบเทาอาทักแชทนะอาต่อไปอีหมวยค่ะแม่ ตัวขาวหน้าย่น เออยากาศ ตัวขาวๆหน้าย่นย่นย้วยๆแบบนี้ marking ดูแม่ดูเก๋มาก marking สีน้ำตาลนะคะ marking สีน้ำตาลจะเป็น อืม อืม นี่แฮนใส่แฮนขวา แฮนหน้าแฮนหลัง แฮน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 พร้อมพร้อมกันนี่ไปตะตีจังเลย อีหมวย คู่ลูกค่ะ มากลางวันก็คู่ลูกค่ะ มากลางคืนก็คู่ลูกค่ะ เพราะอาชีพของหนูคือ กินแล้วก็นอนจริงๆค่ะ อ่ะ ให้ถูกใจน้องหมวยนะ ดูอุ้ย กุลูคิรีคิรีกุลู อืมกี่ขานคืออวดแต่เล็กหน่อยเนี่ยอวดแต่เล็กหน่อยกี่ขานสิละแม่ เน้นกินแล้วก็นอนอย่างเดียว เฟรนช์บูลด็อกเล่นผู้ใหญ่ได้เล่นเด็กได้ เห่าน้อยไม่กัดไม่ซนไม่มึนไล่รถไหม คือส่วนใหญ่เฟรนช์บูลด็อกไม่ไล่รถนะทำไมขามันสั้นมันวิ่งตามไม่ทันอยู่แล้ว มันวิ่งไปมันเหนื่อยเปล่าๆแม่ มันก็เลยไม่ค่อยไล่ ส่วนใหญ่นะคะ แต่ก็มีเฟรนช์บูลด็อกที่มันเป็นทรงขายาวๆ เอ่อ ก็ ก็มีไล่บ้าง เป็น เป็น เป็นส่วนน้อยนะคะ แล้วแต่ฝึกเอา แล้วแต่สอนเอา แล้วแต่ตีเอา แล้วแต่อุบอัพเอาแม่ นะ ถ้ามันไม่เข้าร่องค่อยลอยก็ตีมันอุบอัพอุบอัพหมดนะ อุ้ย จะไม่เอียะเอียง จะไม่เอียะเอียง อุ้ยปวดโพอีหมวยเป็นลูกสาวนะคะ วัคซีนหนึ่งเข็มถ่ายพยาธิหนึ่งครั้ง กินดีขี้เน่า ไม่เน่า กินดีนอนดีค่ะแม่ ส่งได้เลยค่ะ อีแม่จิ้มลิงก์ทักแชทได้เลยนะ ห้าโมงเย็นนี้มีเที่ยวรถขนส่งเดินทางได้ทั่วประเทศ เดินทางได้ทั่วประเทศนะคะ โอ้ย ต่อไป อุ้ย ต่อไป ต่อไป ตัวไหนล่ะพี่น้องเอ้ย ตัวไหนลูก ตัวไหนลูก อ่ะอีสมตำอีสมจีดแน่เมื่อคืนละถามมาจะว่าขอดูส้มตำค่ะ ขอดูส้มจี๊ดค่ะ ขอดูมุมนั้น ขอดูมุมนี้บัดที่นี่ไปใส่ละแม่ไปเห็นทักแชทเลย อีแม่เขาแตน เออ กูจำได้แต่เขาแตนนี่เลยแม่เขาแตน เซฮาโร จงตุ๊ดถูบแล้วกว่านี่ แม่เขาแตนนี่หายแล้ว เอ้ย มา ต่อไปตัวนี้ อีแม่ส้มตำค่ะ ดูหน้าส้มตำก่อนนะ หน้าสวย หน้าหมวย หน้ากลม หน้าสะอาด หน้าเกลี้ยงตุ๊บตับมาก อุ้ยกล้ามแม่ใหญ่จังเลย หน้าเกลี้ยงตุ๊บมากอ่ะใครชอบลูกสาวสีพื้นๆ แต่ตัวแน่นๆ ผิวสะอาดแบบนี้ พี่อ้วนอยู่นี่แหละแม่ ถามหาแต่อ้วนแล้วเนี่ยไม่ประโยชน์ เออ ถามหาแต่อ้วนเลย เนี่ย เอาหมาหน่อยไปเลี้ยงนี่ อยากเลี้ยงแบบพี่อ้วนค่ะ เอาพี่อ้วนไปไม่ได้ ก็ต้องเอาน้องพี่อ้วนไปนะจ๊ะ อ่ะ น้องพี่อ้วนค่ะ ตัวนี้ อู้อย่ากัดอย่ากัด นี่ ต้องโดน <laughs> ตัวนี้น้องพี่อ้วน อีอีส้มตำค่ะอ่ะใครชอบอีส้มตำนะคะ คุณแม่ทักแชทพิมพ์ส้มตำเข้าไปในกล่องข้อความได้เลย พิมพ์ส้มตำเข้าไปในกล่องข้อความได้เลยค่ะ นี่ดูหน้าตา อุ้ย อืมยาการ์ดนี่ เห็นบอ พอตีเสร็จก็หายออกเลย ถ้าปล่อยไว้นี่มันจะเจ็บกว่าเดิม ส้มตำเสร็จไปส้มจี๊ดนะคะ ค่าขนมแต่ละตัวไม่เท่ากันนะคะ น้องโดนตบใช่ต้องโดนอยู่แล้ว เพราะว่ากัดเท้ามันเจ็บ ถ้าเราไม่ปรามเขาเขาจะยิ่งกัดแรงขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วพออายุเยอะมากขึ้นโดนตามใจมากขึ้น พอไปแก้ตอนโดนตอนอายุเยอะๆแก้ยาก ดังนั้นถ้าตอนเด็กๆเนี่ยเขาทำอะไรไม่เข้าร่องเข้ารอยตี ก็ให้สั่งสอนได้เลย เออ ไม่ใช่ว่าตีให้ตายนะคะ ตีให้รู้ว่าอันนี้ไม่ถูกไม่ควรแค่นั้นแหละจ้า พันอีหยังค่ะ เฟนบูลด็อกอีหลี เฟนบูลด็อกอีหลีบ่มีเฟนบูลด็อกตัวตัวเลยแม่ อ่ะ ตัวต่อไปค่ะ แม่มอให้ดูตัวนี้ เด็กหญิงสมจีด อีส้มจี๊ดเดี๋ยวตัดเล็บให้ด้วย ส้มจี๊ดเป็นลูกสาวนะคะ สีครีมเหมือนกัน หน้าสวยตัวแน่นมากตัวนี้ ใครชอบสีพื้นๆ ค่าขนมไม่แรงมากนะคะ ทักในกล่องข้อความนะแม่นะ ตอนนี้แม่มอไลฟ์ในเพจด้วยไง มันจะพูดค่าขนมไม่ได้นะคะ ทางต๊อกต๊อกนะ ให้ให้ทักเข้าไปในลิงก์ที่อยู่ใต้ช่องโปรไฟล์นะคะ แต่ตัวค่าขนมไม่เท่ากันมีงบเท่าไหร่ คอมเมนต์ขึ้นมาได้ แม่มอจะได้บอกว่างบที่มีอ่ะมันได้ตัวไหนหรือไม่ได้ตัวไหนเลย เออ คอมเมนต์ขึ้นมาได้เลยจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตัดเล็บให้ก่อน แม่ตัดเล็บให้แป๊บเดียวโอเค เรียบร้อยเห็นปะตัดเล็บง่ายมากพี่ทำอะไร พี่ทำอะไรครับนั่นโดนดูดอยู่นะ มาดูดตั้งแต่หำบักอันนี้เนาะ หืม หึทำมันหวานบ่ลูกคือจังน้องจังมักดูดเอาแท้โพดโพอีแม่ในเพจเงียบมากเลยเพจนี่เหมือนป่าช้ามากเลยอะเออเท่าไหร่ก็ไม่ไปอะไรก็ไม่ไปจักสิบอกจักสิอีหยังสูอุ้ยถ้าจะขนาดนี้เนาะดูคนขึ้นไม่ถึงห้าสิบไม่ถึงร้อยลงแล้วลงแล้วแต่แม่ไม่มาทรงอีหยังเลยอ่ะมาร์คซักเกอร์เบิร์กบักฮาเนี่ยผู้ยิ่งแอดเงินหนึ่งสองหลายแสนวุ้ยเออไปตะสั่งตัวเนาะสูไปตะสั่งอีหลีบักอามาร์คนี่อืมอืมอืมไปไหนตัวไหนตัวไหนตัวไหนสมตั้มสมจีสมจีสมตั้มอืมแอดมาปิดมาปิดเพจเถอะแล้วไปไลฟ์ต๊อกต๊อกบอกราคาดีกว่าเพจมาปัดไหนเดี๋ยวจะเป็นบ่คือสัวอีแม่ผู้ใดที่ดูค่ะอีแม่ที่อยู่ในเพจนะคะไปตามดูในต๊อกต๊อกได้เดี๋ยวแม่หมอจะไปไลฟ์ที่ต๊อก